ช่างซอกล้องที่บ้านหนูดูออนไลน์ไม่ได้อะแต่ว่าวันก่อนหนูเพิ่งเปลี่ยนเราเตอร์ไปนะนี่เกี่ยวกันไหมอะ
อืมเกี่ยวเลยกล้องกล้อง ไอ โอ ที ใช่ปะเนี่ย
ใช่กล้องดูหลานเนี่ยแหละ
อ๋อเป็นเป็นรุ่นอะไรหนึ่งศูนย์สามห้าตัวนั้นป่ะ
ใช่ใช่ตัวเหลืองๆอะ
อ๋อนี่ก็ง่ายเลยก็คือมันเกี่ยวเลยแหละถ้าเราใช้กล้อง ไอ โอ ที แล้วมีการเปลี่ยนเราเตอร์หรือว่าเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เนี่ยกล้องมันออฟไลน์แน่นอน แต่อันนี้ก็คือที่ง่ายก็คือเราไม่ต้องปีนไป
อืม
reset เพราะว่ามันเป็นกล้องตั้งอยู่ที่ข้างล่างอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ตั้งโต๊ะไว้อะ
ก็คือกด reset กล้องรอบนึง แล้วก็ในแอปเนี่ยเรากดแช่มันไว้ในที่ไอคอนนะครับกดแช่ไว้แล้วก็กดลบออก แล้วหลังจากนั้นทำไงนั่นเหรอครับ
อือฮึใช่
add ใหม่เลยครับผม
แอปปกติเลยอะเหรอ
ใช่ครับก็คือทำการ add ใหม่ตั้งแต่วิธีการแรกเลยก็คือกดบวกสแกน คิว อาร์ Code ตามปกติเลยครับ
อ๋อ
ครับอันนี้คือมันมีผลเลยครับถ้าจะเปลี่ยนเราเตอร์หรือว่าเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เนี่ยก็คือต้องทำแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ลองลองดูนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็โทรเข้ามาหา
อืม
หนึ่งเจ็ดเก้าห้า หรือ add ไลน์ at sign Watashi CCTV มาก็ได้ก็จะมีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับ
อ๋อโอเคเลยค่ะอย่างนี้ก็โหก็สบายใจแล้วได้ดูหลานแล้วเนี่ย
อ่าครับผม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผมก็ลองลองดูฮะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ